สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หัวอกแม่ติ๊ก โพสต์ถึงลูกสาวน้องวีจิ ทำเอาชาวเน็ตน้ำตาซึมอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มศรราม ได้ออกมาบันทึกถึงลูกสาวอย่างน้องวีจิ หลังกำลังจะได้เจอกันอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง เพราะหลังจากที่ออกมาจากบ้านอดีตสามีก็ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดลูกตามเดิม ทำให้เวลาที่ได้เจอลูกสาวอีกครั้งมีค่ามากๆสำหรับสาวติ๊ก ซึ่งงานนี้จากที่เจ้าตัวได้ออกมาบันทึกถึงลูกสาวก็ทำเอาหลายคนทรมานใจแทนและเข้ามาคอมเมนต์สนั่น จะว่ายังไงลองไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้วีจิใกล้จะครบกำหนดฉีดวัคซีนแล้ว หนูจะกลัวเข็มเหมือนเดิมไหมนะ วีจิจ๋า การฉีดวัคซีนเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จะสร้างให้หนูแข็งแรงขึ้น ทุกครั้งที่เราไปฉีดวัคซีนด้วยการแม่จะจับมือหนูไว้แน่นๆ หนูจะได้อุ่นใจ แล้วเราก็จะปลอบใจกันโดยการกอดให้รู้ว่าแม่ยังอยู่ตรงนี้ ไม่หนีไปไหนสักพักเดี๋ยววีจิของแม่ก็จะหายเจ็บแล้ว วัยของหนูตอนนี้ยังต้องหาคุณหมอฟันอีกแล้วนะ วีจิมีฟันหลายซี่แล้วไม่ต้องกลัวหมอฟันนะลูก แม่เชื่อว่าคุณหมอใจดีแน่ๆ สักวันแม่จ๋าคงได้สอนหนูแปรงฟันและสอนให้หนูดูแลตัวเอง วีจิเป็นเด็กผู้หญิงต้องดูแลในแบบผู้หญิงหนูจะได้พัฒนาการของร่างกายตัวเอง แม่จ๋าเฝ้าดูหนูอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะคะ ครั้งที่สองวันที่สิบสองเวลา สิบหกนาฬิกาเจอกันนะลูก แม่เลื่อนถ่ายงานเลยนะ เพราะแม่อยากเจอวีจิคิดถึงวีจิมากๆ อยากกอดอยากหอมลูกเหมือนเดิม แม่ไปทำงานมาเห็นกระเป๋าใบน้อยๆนี้น่ารักมาก เหมาะกับวีจิ แม่ซื้อให้ลูกนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจและได้บอกว่าเมื่อไรจะได้กลับไปอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะ ภาวนาให้คุณติ๊กได้กลับไปเร็วๆนะคะ คุณหนุ่มให้คุณติ๊กกลับไปเถอะนะคะ เอาใจช่วยค่ะ รักค่ะ ซึ่งงานนี้ต่างมีคนบอกว่ารู้สึกหดหู่ใจ และรู้สึกว่าสาวติ๊กนั้นดูแลเอาใจใส่ลูกเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ